สวัสดีครับ คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะมาเติมเต็มกำลังใจให้คุณในทุกวันที่คุณใช้ชีวิต
ทำไมบางคนถึงมีความสุข หรือว่าบางคน ถึงมีความทุกข์ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยในชีวิตเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพ หลายๆเรื่องก็ทำให้เราทุกข์ หลายๆเรื่องก็ทำให้เรามีความสุข แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่ มีผลกับชีวิตเรามากๆเลยนะครับ ก็คือ ทัศนคติของเราเอง มุมมองความคิดสิ่งที่เรามองนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาคุยเรื่อง บทบาทของทัศนคตินะครับ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของทัศนคติเนี่ย มีผลกับชีวิตเรายังไงบ้างนะครับ ก็บอกว่าจริงๆลองจินตนาการว่าคุณเดินเข้าไปในป่าที่อุดมไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์ป่า ป่าคือสวนสวรรค์สำหรับนักสังเกตการณ์ ถ้าคุณเดินป่าโดยไม่ออกนอกลู่นอกทาง และก้มหน้าก้มตาตลอดเวลา สิ่งที่คุณเห็นก็จะเป็นหินกรวดและดินโคลน เราพูดถึงภูมิทัศน์เดียวกัน สถานที่เดียวกัน ถ้ามีนักท่องเที่ยวสองคนเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน คนหนึ่งก้มหน้าตลอดเวลา และอีกคนเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆ คนหนึ่งมองดูพื้นดิน อีกคนมองดูรอบตัวเนี่ยแปลว่าคุณจะเห็นดอกไม้หรือเห็นก้อนกรวด มันก็ขึ้นอยู่กับทิศทางที่คุณจะจ้องมองออกไป ทัศนคติก็เป็นเช่นเดียวกัน มันไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องที่ผมเพิ่งอธิบายไป ดังนั้นจงตัดสินใจเลือกวิธีการมองของตัวเอง เลือกสิ่งที่คุณจะโฟกัสไปตลอดทาง และสิ่งที่คุณจะเพลิดเพลินเมื่อได้พบเจอ ความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้น นักท่องเที่ยวทั้งคู่เดินอยู่ในป่าแห่งเดียวกัน แต่ละคนกลับพบประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง ตามทัศนคติของพวกเขาเอง ทัศนคติเชิงลบไม่ได้เปลี่ยนความเป็นจริง แต่มันคัดกรองความเป็นจริง แล้วเหลือออกมาเพียงส่วนที่เราให้ความสนใจ และเลือกหยิบเอาเรื่องราวที่คล้องจองกับทัศนคติของเราเอง เช่นเดียวกันครับ ทัศนคติเชิงบวกก็ไม่ได้เปลี่ยนความเป็นจริง แต่มันทำให้เราเปิดรับเรื่องราวที่เข้ามาอย่างเต็มที่ และรู้สึกกับมันอย่างเต็มเปี่ยม ประสบการณ์ของเราจึง เต็มไปด้วยโอกาสที่จะสนุกเพลิดเพลินกับทุกความเป็นไปได้ที่ชีวิตนำเข้ามา ดังนั้น เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาความท้าทายและสถานการณ์เลวร้าย การรักษาทัศนคติเชิงบวกเอาไว้จึงดีกว่าเพราะมันจะเป็นเครื่องมือที่คุณต้องใช้ในการจัดการรับมือและแก้ไข ทำให้คุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า และทำให้สามารถได้รับบทเรียนที่ดีกว่า และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ หนังสือนะครับที่ผมว่ามันเป็นบทความที่น่าสนใจมากเลยที่ได้พูดไว้เกี่ยวกับทัศนคติของเรา หรือว่าบทบาทของทัศนคติที่มีต่อตัวเรา ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะถ้าเกิดเรา มีทัศนคติที่ดีมีความคิดเชิงบวกเนี่ย เวลาเราเจอปัญหาหรือว่าเจอเรื่องท้าทายต่างๆเนี่ย มันทำให้เราเรียนรู้ได้เร็ว ถึงล้มเราก็จะลุกได้เร็ว แต่ถ้าเปรียบเทียบกันกับการที่เรามีทัศนคติเชิงลบเนี่ย ก็อย่างที่เขาบอกไว้นะครับถ้าเกิดเราไปเดินในป่าเนี่ยแล้วเราก้มมองทาง อย่างเดียวเราจะเห็นแต่ก้อนหินก้อนกรวดเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดี เห็นแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแย่รู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางที่ไม่สวยงามเลย โดยที่ถ้าเกิดคุณ มีทัศนคติที่ดีหรือว่ามุมมองที่ดีเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบว่า ไอ้การที่เรามองไปรอบๆมองเห็น สิ่งต่างๆเนี่ย คนละมุมกันเนี่ยทั้งที่มันเป็นเส้นทางเดียวกัน มันก็คือทัศนคติที่เราจะมอง เราจะเห็นสิ่งสวยงามเห็นความเป็นไปของโลกเห็นวิวเห็นต้นไม้เห็นดอกไม้ ซึ่งเราก็จะรู้ว่า เออในโลกนี้มีอะไรเยอะมันยังมีมุมมองมากมายที่ ทำให้เราได้มอง ซึ่งที่ผมได้พูดมาเนี่ย มันส่งผลยังไงกับชีวิตของเราบ้าง ผมว่าแน่นอนว่าในชีวิตทั่วๆไปของเราเนี่ย บางทีเราอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆเรามีทัศนคติยังไงกับโลกนี้บางทีเราก็คิดว่าทุกอย่างมันแย่ไปหมด เราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเรากลัวว่า ถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าถ้าเราลองเส้นทางอื่นๆเนี่ย มันจะทำให้เราล้มเหลว มันทำให้เราออกจากคอมฟอร์ทโซนของเรามันทำให้เรารู้สึกแย่ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนทัศนคติของเราเองดูว่าจริงๆชีวิตยังมีอะไรให้เราค้นพบค้นเจออีกเยอะหรือว่าถ้าเราเจอเรื่องแย่ๆเนี่ยเราก็ลองเปลี่ยนความคิดดูสักนิดก็ได้นะครับว่า ไอ้เรื่องที่มันเข้ามาเจอเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่ดีอะไรกับเราบ้าง ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวผมเองเนี่ย ผมว่าจริงๆชีวิตสอนอะไรเยอะมากเลยนะแล้วก็ทัศนคติเนี่ยสำคัญมากๆเลย ซึ่งบางครั้งนะครับผมก็ เป็นคนที่มีทัศนคติในแง่ลบเหมือนกัน บางทีถ้าเกิดเราไม่มีสติมากพอหรือว่าเราหลงไปกับอารมณ์มากเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้ ความคิดของเราเนี่ย มันยิ่งดิ่งลงไปนะถ้าเกิดเรามีความคิดแง่ลบมากๆเนี่ยถ้าเกิดเราเจอปัญหาอะไรสักเรื่องนึงเนี่ย แล้วเราแบบ ดิ่งกับอารมณ์ดิ่งไปกับมันมากเกินไปแน่นอนว่าเราจะลุกขึ้นมาได้ยากมากเราจะล้มเหลวเราจะร้องไห้เราจะมองไม่เห็นมุมอื่นที่เราสามารถไปได้ และหลังจากเราได้รู้ได้พูดเรื่องทัศนคติไปแล้วมากมายแล้วเนาะไอ้สิ่งที่เราจะนำไปใช้ได้ก็คือเวลาที่เราเจอปัญหาเจอเรื่องแย่ๆ เจอเรื่องนี้มันจะทำให้เราทุกข์เนี่ย เราควรมีสติแล้วก็มองมันด้วย มุมที่แบบแท้จริงคืออย่าไปปรุงแต่งอย่าไปเอาอารมณ์ไปใส่กับมันมาก คือมันเหมือนกับฟิลเตอร์ถ้าเกิดเราเป็นกล้องใช่ไหม เราเห็นปัญหาใช่ไหมเราไปใส่ฟิลเตอร์ที่มันแบบมืดๆมนๆเนี่ย ไอ้เรื่องนั้นมันก็แย่เลยนะทั้งที่แบบถ้าเกิดเราไม่ใส่ฟิลเตอร์เรามองมันด้วยความเป็นจริงเราจะรู้ว่ามันสีอะไร มันมาในมุมไหน มันจะแก้ปัญหายังไง ซึ่งมันก็เหมือนเป็นทัศนคติที่ เรามองกับปัญหานั่นแหละ เราควรที่จะมองมันด้วยความเป็นจริงแล้วเราแก้ปัญหามันด้วย จิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ทัศนคติเชิงบวกที่ดีนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะฝึกหรือว่า พยายามที่จะเรียนรู้การ ทำหลายๆวิธีเพื่อให้เรามีทัศนคติเชิงบวก ซึ่งก็เคยพูดไปแล้ว สิบห้า วิธีที่จะทำให้เราเป็นคนคิดบวกใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็สามารถติดตามฟังได้ แล้วก็นี่ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วเนาะก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ ติดตามฟังมาถึงณตอนนี้ ถึงจะห่างหายไปบ้างนะครับไม่ได้ลงสม่ำเสมอก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ใครที่อยาก feedback อะไรหรืออยากพูดคุยอะไรก็สามารถพูดคุย เข้ามาได้ที่เพจเสียงที่ไม่ได้ยินหรือว่าเพจวันนี้เป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ